สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงาน ยกยิงนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ 39 กระบอกนะครับ ยกยิง ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็วันที่ 29 ธันวาคมนะครับ บริษัทขนส่ง ผมส่งเคอรี่นะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ส่งวันนี้ของก็น่าจะถึงวันที่ 30 หรือ 31 หรือวันที่ 1 เป็นบางพื้นที่นะครับ ชุดนี้ได้โทรแจ้งลูกค้าเก็บทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางแล้วนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกว่าต้องการแบบไหน นี่นะครับ งานยกยิงนะครับ ผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ 092 946 2599 นะครับ 095 502 6338 นะครับ ID Line พิมพ์ว่า @929WGRRM นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่กระบอกแรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยกยิงนะครับ ใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ เป็นของช่างแดงนะครับ โอนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาปืนอยู่ที่ 2,600 ค่าส่ง 100 เป็น 2,700 ใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock อีก 700 บาท ก็จะอยู่ที่ 3,400 นะครับ กระบอกนี้ ก็ยังไม่ได้ใส่ ล้อ roller ยังไม่ได้ใส่สาย ยังไม่ได้ใส่ยางให้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นพร้อมยิงเลยนะครับ ก็จะเป็นปีก roller นะครับ มียาง มี สายให้ แล้วก็ลูกดอกให้อีก 3 ลูกนะครับ พร้อมยิง จะอยู่ที่ 2,600 นะครับ เป็นแบบยกยิงนะครับ ตัวสั้นนะครับ ราคา 2,600 ค่าจัดส่ง 100 บาท ความยาวของชุดรางก็เลือกได้นะครับ มีตั้งแต่ 1 เมตร จนถึงเมตร 40 ราคาเท่ากันนะครับ ปีกก็เลือกได้ มีตั้งแต่ 30 35 40 45 50 เซนเลือกได้นะครับ ต้องการแบบไหนสั่งมาได้ ระยะชัก ต้องการเท่าไหร่สั่งได้นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังค้างลูกค้าอยู่ น่าจะ 30-40 กระบอกนะครับ น่าจะเป็นต้นปีนะครับ ตอนนี้ก็ ขัดท้ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นลูกซองล่องนิ้วนะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ ตัวนี้เป็นกระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นกระพี้เขาควายจะอยู่ที่ 4,000 นะครับ นี่นะครับสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ งานผมการสั่งจองจะไม่มีมัดจำนะครับการสั่งจองแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ ผมจัดลงคิวให้นะครับ ปีก roller เดี๋ยวผมให้ดูปีก <coughs> ดูกระบอกนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเสริมยางด้านนอกได้2เส้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรู roller นะครับชุดขา roller 3รูนี้ด้านนอกนี่จะเป็น ตัวเสริมยางนะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเอามาเรียงรีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะแพ็คส่งนะครับ ก็เตรียมแพ็คส่งไว้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้เก็บทั้งหมดนะครับก็เหลือประมาณ 4-5 ท่านยังไม่ได้โทรแจ้งนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะโทรแจ้งนะครับ ส่วนตัว ลูกซองหรือมือสอดน่าจะเป็นต้นปีนะครับตอนนี้ก็ทำท้ายไว้แล้วนะครับ สนใจแบบไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับชุดรางก็น่าพรุ่งนี้น่าจะส่งประมาณ 6-70 รางนะครับ ชุดรางนะครับ ก็เคลียร์งานก่อนสิ้นปีนะครับ งานก็รับตลอดนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็น่าจะส่งของจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็ส่งอีกทีน่าเป็นวันที่2นะครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ